สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะครับ เป็นการพูดคุยพูดจากันตามประสาคนเลี้ยงหมูนะฮะสำหรับวันนี้ สิ่งที่ท่านผู้ฟังผู้ชมจะได้รับทราบในวันนี้ก็จะเป็น อยู่ประมาณ เรื่องสองเรื่องนะครับ เกี่ยวกับหมูขุน สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึง พามาชมนะครับ ตามภาษานะฮะ มาดูว่าลูกหมูอายุ 5 วัน ควรตอนหรือยังทำหมันหรือยังนะครับ คือพูดง่ายๆนะฮะสำหรับ การที่เราจะทำหมันหรือว่า ตอนหมูเนี่ย ตัดไข่หมูเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความ สะดวก นะครับ มีกำหนดนะฮะบางท่านบางเจ้าก็บอกว่าสัก15 วัน จริงๆแล้วเนี่ยมันได้5 วันแล้วเนี่ยผมกะว่าพรุ่งนี้วันที่ 6 ก็น่าจะ ผ่าไข่ได้แล้วนะฮะ รุ่นนี้ก็ 5 วันนี้นะฮะเพราะว่าคลอด เมื่อวันที่ 30 นะครับเป็นหมูที่คลอดก่อนกำหนดนะครับ คลอดก่อนกำหนด2 วัน เป็นชุดที่2ของเขานะครับ ชุดแรกก็รู้สึกว่า จะคลอดทิ้งนะฮะหมูแม่สาวชุดแรกคลอดทิ้งก็คลอดก่อนกำหนดอย่างนี้แหละฮะไม่ได้ดูนะครับแต่ชุดแรกผมคลอดก่อนกำหนดมาก หลายวัน กว่าจะมาเจอก็ ตื่นเช้ามาก็มาล็อกมาแลกหมดแล้ว นะครับ ไม่ได้ ดูแลว่าง่ายๆไม่คิดว่าเขาจะคลอดก่อนกำหนด ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นหมูที่ กำลัง เจริญเติบโตนะครับ เป็นหมูเดือนกว่าๆ2 เดือนนะครับหลังจากหย่านม สำหรับช่วงนี้นะฮะหมู รุ่นนี้ก็ กำลังบริโภคได้ดีก็อัดอาหารได้แล้วนะฮะ หมูรุ่นนี้ ก็เช่นเดียวกัน นี่เป็นหมู 2 เดือนครับ จะสังเกตว่าผมจะผสมอาหารให้แล้ว คือบางท่านเนี่ยบอกว่าผสมอาหารลดต้นทุนเนี่ย จะใช้ตอนไหน สำหรับผมนะครับ ก็คือเราผมเนี่ยผมจะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ แต่รุ่นนี้ก็ยังบริโภคอาหารเบอร์2ครับผมก็ให้กินเบอร์2นี่ก็เป็นหมู หย่านมได้ยังไม่ถึงเดือนหรอกครับ นี่ก็ ผมจะดูที่น้ำหนัก 15 กิโลขึ้นผมก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์2เลยผมจะไม่ให้แบบ1 ต่อ 1หรือว่าบางท่านก็อาจจะให้เบอร์1 1กระสอบ เบอร์2 1กระสอบ เบอร์3 1กระสอบแล้วค่อยมาผสมอาหาร แต่ผมจะดูที่น้ำหนักหมู ส่วนรุ่นนี้ผมก็ผสม นานแล้วครับรุ่นนี้ก็ใกล้จะจำหน่ายแล้วล่ะนะครับ ก็คาดว่าอีกสักประมาณ 2 อาทิตย์นะครับหรือ 3 อาทิตย์นะครับตอนนี้ก็กำลังดูคิวอยู่ ดูคิวว่า จะได้จับวันไหน ซึ่งการเลี้ยงหมูนะฮะ ถ้าเราได้คิวเป็นที่แน่นอน ช่วงที่15 วันหรือ20 วันสุดท้ายเนี่ย เรามาเร่งอาหาร พยายามเขา อัดอาหาร ก็จะทำให้หมูเพิ่มน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องชะลอแบบหมูรุ่นนี้ผมก็ ผสมอาหารสำเร็จรูปกับ รำละเอียด ที่เป็นสูตรที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ครึ่งต่อครึ่ง ถ้าถามว่ามันโตไวไหม มันก็ โตช้า หรือไวเนี่ยก็พอๆกับอาหารไม่สำเร็จรูปล้วนๆแต่ก็เป็นการประหยัดต้นทุน คืออย่าบอกว่าการที่ใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆนั้นมันจะได้กำไรมันจะโตไวอันนี้เท่าที่ผมมีประสบการณ์นะครับผมก็เลี้ยงมาหลาย เมื่อก่อนผมก็ใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆแหละ แต่การที่เราจะใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆนั้นมันก็ เป็นการที่ไม่ประหยัด ก็เปรียบเสมือน เราไปแข่งรถนั่นนะฮะ อย่างคลิปก่อนที่ผมเคยเล่ามาว่าถ้าเราใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆรายย่อยๆอย่างเราเนี่ย ครับก็เหมือนเราวิ่งมาราธอนสู้กับ พวกเจ้าใหญ่เขานะครับ เพราะว่าเจ้าใหญ่เขาอาหารเม็ดสำเร็จรูปล้วนๆแต่ว่าราคา มันจะแตกต่างของเรามากนะครับเพราะว่าของเขาเขาจะผลิตเอง ใช้เองนะ อาหารมันจะถูกกว่าเรามากของเรานี่มันก็ คือเขาผลิตขายนะครับแล้วก็ มาให้เราใช้มันก็จึงเป็นเหตุให้เราต้องซื้ออาหารแพง แต่ถ้าเราลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับ สูตรลดต้นทุนก็เยอะแยะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับการลดต้นทุนอีกวิธีหนึ่งอาจจะไปซื้อ พวก วัตถุดิบอย่างเช่น ลำละเอียด ปลาป่น นะครับฟีนิกนิดๆหน่อยๆมาผสมแล้วก็ ให้เขาบริโภคนะครับแล้วก็กินไป คือการเลี้ยงหมูเราจะรีบร้อนไม่ได้ จะรีบร้อนไม่ได้ แล้วก็คาดเดาไม่ได้ด้วยสำหรับราคาหมู ก็มีหลายท่านนะครับที่บ่นมาบอกว่าราคาหมูกระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นทำไมพ่อค้าทำไมซื้อถูกจัง คือมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา การที่ราคาประกาศสัก70เนี่ยพ่อค้าคนกลางเขาก็จะซื้อ70ให้เราไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเขาต้องไปส่ง แล้วก็ต้อง คำนวณเนี่ยแหละว่าเขาจะซื้อเท่าไหร่นะฮะแต่บางท่าน ก็โดนกดราคา ก็มี FC บางท่านนะบอกว่าช่วงนี้ยังขายได้58 บาทอยู่ มันก็ ถือว่าต่ำมากนะเกินไป ต่ำเกินไป ตอนนี้มันก็จะอยู่ที่เหมาะสมก็ สมควรอยู่ที่61 62ถึง63 บาทนะครับแต่บางพื้นที่ก็ได้แล้วนะ ก็อย่างว่านะครับมันขึ้นอยู่กับอำนาจของการต่อรอง อย่างพวกรุ่นเล็กๆรายย่อยๆอย่างเราเนี่ย อำนาจการต่อรองก็ไม่ค่อยมี ก็ ทนรับไป ทางเดียวที่อยู่รอดได้ก็คือการ ลดต้นทุนนะครับ ก็